สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนพับนะครับ เครื่องบินเจ็ตนะครับ เป็นเครื่องบิน SU 35 นะครับ เป็นชื่อรุ่นของมันนะครับ เดี๋ยวเราจะมาพับกันเลย นี่สิ่งที่ต้องเตรียมวันนี้คือกระดาษ A4 1แผ่นนะครับ แล้วก็ถ้าใครอยากมีแบบให้มีลวดลายหน่อยก็ใช้เมจิกสีอะไรก็ได้ตามใจชอบนะครับ เสร็จแล้วก็อันนี้เดี๋ยวผมจะเอามาวัดให้ดูว่ามันต้องเว้นอะไรยังไงเท่าไหร่นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยครับ นี่นะ ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะพับเข้ามาอย่างนี้ฮะ เราเว้นไว้นิดนึง ตรงเนี้ยฮะ จะเว้น ตรงเนี้ยฮะ จะเว้นสัก ครึ่งเซนครับ นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะจุดให้ดูครับ นี่นะฮะ แล้วเราก็พับมาอย่างนี้เลย ให้มันตรงกับจุดที่เราจุดไว้ครับ นี่ฮะ แล้วก็รีดให้เรียบนะครับ เสร็จแล้วอีกข้างหนึ่งก็ อ๋อ เนี่ย แล้วก็พับลงไปอย่างนี้ด้วยครับ ตอนเขาเรียกว่าอะไร ตอนพับอีกข้างหนึ่งมันจะเท่ากันนะครับ นี่ฮะ แล้วก็พับอย่างนี้ลงไปอีกทีนึงนะ นี่นะฮะ เสร็จแล้ว อันนี้ครับ เราก็ให้อยู่จุดกึ่งกลางตรงนี้ เสร็จแล้ว อันนี้ก็ให้ตรงกับเส้นนี้ เสร็จแล้วเส้นนี้ก็ให้ตรงกับเส้นนี้นะครับ มันจะยากนิดนึงฮะ ตรงขั้นตอนแรกๆครับ เสร็จแล้วก็รีดให้เรียบนะครับ เสร็จแล้วก็กางออกฮะ <coughs> พลิกไปด้านหลัง เสร็จแล้วก็ นี่ฮะ ข้างหลังมันจะเป็นนูนๆอย่างนี้ฮะ เรากดตรงกลางไปได้เลยฮะ <coughs> ตรงนี้นะฮะ ถ้าเป็นกระดาษขาวสองหน้านะฮะ แต่ถ้าเป็นกระดาษที่เป็นกระดาษรียูสนะครับ เราต้องพับอย่างนี้อีกทีหนึ่ง เสร็จแล้วเราค่อยพับ พอพับอย่างนี้เสร็จ แล้วเราค่อยพลิกกลับมาทางนี้ เสร็จแล้วก็ค่อยทำอย่างนี้นะฮะ แล้วก็พับเป็นหัวจรวดอย่างนี้นะครับ ก็รีดให้เรียบนะครับ เสร็จแล้วเราก็ทำอย่างนี้ฮะ เพื่อที่จะแบ่งครึ่งตรงนี้ด้วย แล้วก็ทำให้อย่างอื่นมันเท่ากัน พอเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็ฝั่งนี้มันจะมีอยู่หนึ่งอันใช่ไหมครับ แล้วฝั่งนี้จะมีอยู่หนึ่งอัน แล้วก็เอาไปไว้ฝั่งหนึ่งสองอัน เลยฮะ เสร็จแล้วเราก็เริ่มจากอย่างนี้ก่อนนะครับ พับลงมาอย่างนี้นะฮะ จากตรงนี้ไปตรงให้ตรงนี้ขนานกับเส้นนี้นะครับ เสร็จแล้วอีกข้างหนึ่งจะเป็นการวัดให้เท่ากันนะครับ <coughs> พลิกมาอย่างนี้ฮะ เสร็จแล้วก็เอาด้านนี้ฮะพับมาเหมือนเดิมตรงนี้ชนกับตรงนี้ เสร็จแล้วก็ให้เท่าอีกอันหนึ่งครับ นะครับ เสร็จแล้วเราก็จะได้หน้าตานี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็พลิกกลับหลังฮะ <coughs> เสร็จแล้วเราก็ วัดกึ่งกลางของอันนี้นะ อันนี้กะกะเอานะครับ ตรงนี้ฮะต้องให้อยู่ตรงกลางของอันนี้ ตรงนี้อะฮะ พอพับไปงี้ ตรงนี้ต้องให้อยู่ตรงกลางของไอตัวนี้ที่เราพับไป ประมาณนี้ แต่ถ้าไม่ตรงก็ไม่เป็นไรฮะ มันจะเป็นแต่ละสไตล์ปีกครับ ก็พับลงมา เสร็จแล้วนะฮะ เอาด้านหนึ่งไปพับไปอย่างนี้ครับ ก็จะเป็นอย่างนี้นะฮะ <coughs> แล้วก็เอานี้พับลงมา แล้วก็พลิกกลับด้านนะฮะ <coughs> แล้วตรงนี้มันจะอยู่ตรงนี้ฮะ เรา พับมันไปให้เหมือนเพื่อนมัน แล้วก็ <coughs> เอาอันนี้มาตรงนี้นะฮะ ให้เหมือนเพื่อนมัน หลังจากนี้จะต้องแบบเริ่มเป๊ะแล้วนะเสร็จแล้วก็กางอย่างนี้ เสร็จแล้วก็เอานี้ลงมาสองข้าง ตอนนี้แบบถึงขั้นตอนการแต่งปีกแล้วนะครับ แบบทำให้ปีกก็แต่ละสไตล์ของทุกคนเลยนะครับ นี่ฮะถ้าอยากให้มันเขาเรียกว่า อยากให้มันแบบ ตรงๆปีกตรงๆก็จะทำอย่างนี้ นะฮะ ดึงออกมาอย่างนี้ดึงออกมาจากข้างล่างนี้นะฮะตอนแรกจะเป็นอย่างนี้ใช่ไหม ดึงออกมาให้ตรงนี้สุดนะครับ แล้วก็ให้มันเป็นสามเหลี่ยมอย่างนี้แหละแต่พอเราพับไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันจะตรงเองครับ แล้วถ้าใครอยากให้ลู่ๆเราก็ดึงออกมาให้มันลู่ๆได้เลยครับ แบบลู่ๆอย่างนี้ได้เลย แต่เราต้องเผื่อนะครับตอนพับมันจะยิ่งลู่ ถ้าเราอยากให้แบบ ลู่เท่านี้เราก็ต้องพับให้มันลู่น้อยกว่านี้ ทุกคนเข้าใจนะฮะแต่ว่าผมชอบปีกแบบอย่างนี้ <coughs> แล้วก็นะ อีกข้างนึงก็พับมาอย่างนี้ฮะ <coughs> เพื่อที่จะวัดให้มันตรงกันนะครับ นี่ฮะพอตรงกันเสร็จแล้วเราก็พับกลับมาด้านหลังนะครับ <coughs> ก็จะได้เป็นอย่างนี้นะฮะ เสร็จแล้วก็ปีกหลังนะฮะเราทำใหญ่ๆเลยครับเพราะเราต้องเผื่อแบบแต่งอะไรอีกนะครับ ทำออกมาอย่างนี้เลยนะฮะ ให้ใหญ่ๆอย่างนี้นะครับ ทำสองข้างนะครับ นี่นะฮะแล้วก็พับเข้ามาด้านหลังก็คือรูปทรงจะเป็นอย่างนี้แล้วนะครับ ทุกคนเป็นเหมือนกันไหมฮะ <coughs> เสร็จแล้วก็พลิกเข้าไปด้านหลัง เสร็จแล้วก็พับปีกหลังที่ใหญ่ๆนี่นะฮะ เข้าไปตรงนี้ฮะให้ทุกอันมัน ให้แบบเข้าไปชิดหมดเลยนะฮะ สองข้างเลยนะครับ เสร็จแล้วนะครับเราก็หักออกมาครับ เราก็จะได้อย่างนี้ใช่ไหมฮะ นั่นหนึ่งเดี๋ยวทำสองข้างก่อน เสร็จแล้วครับก็ตรงนี้มันจะมีรูให้เราเสียบอยู่นะฮะแต่ นี่ฮะ ก็จะเสียบเข้าไปอย่างนี้ แต่ถ้าพับออกมามากไปมันก็จะเสียบไม่ได้ฮะ นี่เข้ามาอย่างนี้นะฮะ เสร็จแล้วก็ อย่างนี้นะครับ <coughs> ตรงนี้นะฮะ จะมีรูอยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับ ตรงปีกตรงนี้นะฮะ ดึงมันจะเป็นกระดาษสองแผ่นใช่ไหมฮะ เสร็จแล้วเราก็กดเข้าไปอย่างนี้นะฮะ กดเข้าไปครับ ต้องให้มันเยื้องเยื้องอย่างนี้หน่อยนะครับ ถ้าตรงพอพับออกมามันจะแบบหางปีกมันปีกหางมันเหมือนจะเป็นอย่างนี้นะ มันจะบานออก อันนี้คือข้างหลังมันจะบานออก เราต้องพับไปเยื้องให้มันเยื้องออกอย่างนี้นะ อีกข้างนึงก็ทำเหมือนกันนะครับ นี่นะครับ เสร็จแล้วเราก็ใช้3นิ้วนี้นะครับ นิ้วโป้ง นิ้วชี้ แล้วก็นิ้วกลางนะครับ เอา นิ้วชี้กับนิ้วโป้งไว้ข้างล่าง นิ้วกลางอยู่ข้างบนนะครับ เสร็จแล้วก็ อันนี้นะครับ จับงอหัว เสร็จแล้วก็ใช้นิ้วกลางกดนะครับ กดพอกดได้ปุ๊บ แล้วก็เอานิ้วโป้งจับอย่างนี้นะครับ นิ้วกลางปล่อยแล้วนะครับ นิ้วกลางปล่อยแล้ว เสร็จแล้วก็ค่อยๆกระดึบมาอย่างนี้นะ นี่ฮะ แล้วก็จะมีบางคนสงสัยว่าทำไมตรงนี้มันยังใหญ่อยู่นะครับ เนี่ยฮะ เดี๋ยวเราจะเอามาทำนี่ฮะ พับอย่างนี้ ตรงนี้มันจะมีรูใช่ไหมฮะ ตรงนี้ฮะ ตรงข้างใต้นี่นะ แล้วก็พับอย่างนี้ <coughs> แล้วก็สอดเข้าไปในรู นี่นะฮะ เสร็จแล้วก็ทำอีกข้างหนึ่งนะครับ สอดเข้าไปในรูเหมือนกันนะครับ เสร็จแล้วข้างล่างมันจะใหญ่ๆอย่างนี้ใช่ไหมครับ แล้วก็พับอย่างนี้ฮะ ก็พับเข้าไปอย่างนี้นะฮะ ทำรอยก่อนนะครับ เพราะตรงนี้มันแข็งมันจะทำหางเสือยากมากนะครับ <coughs> นะฮะ <coughs> ทำรอยต้องกรีดแบบเยอะๆนะครับ เสร็จแล้วก็ค่อยๆกดลงไปทีละชั้นก็ได้ ค่อยๆกดลงไปทีละชั้นก็ได้อะเพราะถ้ากดลงไปพร้อมกันเขาเรียกว่าอะไรมันจะยากฮะ นี่เราก็จะได้ข้างล่าง เล็กแล้วนะครับ แล้วก็ เสร็จแล้วนะครับ นี่ฮะ แล้วนึงมันต้องแบบ จัดทรงให้ดีๆด้วยนะฮะ แล้วก็ต้องแบบ ทำตรงนี้ให้แบบมันเป็นสันด้วยนะฮะ เสร็จแล้วตรงนี้ก็แบบ บานๆ เสร็จแล้วก็ทำตรงกลางให้มันเป็นสันขึ้นมาอย่างนี้ นี่ เสร็จแล้วตรงห้องอันนี้นะฮะ มันก็จะนูนๆเหมือนห้องคนขับ เสร็จแล้วก็ ข้างล่างนี้ถ้าใครมีคลิปแบบคลิปหนีบกระดาษนะฮะ ก็เอามาหนีบได้ตรงนี้ หนีบแบบบนๆอย่างนี้นะฮะ บนๆอย่างนี้ หนีบแบบบนๆอย่างนี้นะฮะ เสร็จแล้วก็ใครอยากแต่งปีกอะไรยังไงก็ได้เลยนะฮะ ก็ จะสอนวิธีจับให้สวยหน่อยนะฮะ ก็คือถ้าไม่มีใครมีคลิปหนีบกระดาษก็แบบ จับเนี้ย จับอย่างนี้เสร็จแล้วก็เอาฝั่งนี้กับฝั่งนี้ฮะดันปีกขึ้นมันจะดูสวยขึ้นฮะ อย่างนี้ฮะ อย่างนี้นะ ดันปีกให้มันขึ้นมาจะดูสวยนะ แล้วก็ใครอยากแต่งปีกยังไงก็ แต่งได้ตามใจชอบเลยนะครับ แล้วก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็จบเพียงเท่านี้อย่าลืมกระทืบไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ